สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ <coughs> มื้อนี้มาเบิ่งกระต่ายครับ ก็มีพี่น้องอ่าสงสัยมาว่า ลูกผสมดำภูพานนะครับ ที่เป็น ที่แม่เป็นนิวซีแลนด์ไวท์นะครับก็มีความกังวลว่าเอาไปแล้วย่านมันบ่ออกมาเป็นสี ที่ต้องการนะครับ ก็ เดี๋ยวมื้อนี้ผมมาให้เบิ่งอีกครับ ก็ อันนี้เป็นแม่ใหม่ครับ แม่ใหม่นะครับนี่ เป็น แม่นี่คือเป็นลูกผสมของ อ่าดำภูพานกับนิวซีแลนด์ไวท์นะครับ อันนี้คือแม่ใหม่ครับ แม่สาว คลอดคอกแรกครับ อ่าสายพันธุ์นิวซีแลนด์นี่ข้อดีของมันก็คือมีโครงสร้างใหญ่นะครับ แล้วก็อ่าให้ลูกเก่งอ่ะเลี้ยงลูกเก่งครับ ให้ลูกดกเลี้ยงลูกเก่ง นั่นนะครับ แล้วก็ทนนะครับ ก็คือ ที่มันเป็นสีขาวนี่ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันเหมาะในการนำมาผสมสีนะครับ เพราะมันเป็นสีขาวล้วนเนาะเราเอามาผสมกับอ่าสมมุติว่าผสมกับดำภูพาน มันก็สิออกมา อาจสิหลุดขาวมานะครับ หรือว่าออกมาเป็นดำจั่งซี้นะครับนี่ ดำจั่งซี้ครับ <coughs> แต่ว่าแม่นี่ครับ อ่าผมตีให้เป็นลูกลูกตัวนี้นะครับ ผมตีให้เป็นสามสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าอิหยังแม่นบ่ เพราะมันมีเลือดผสมของแม่นี่มีเลือดผสมของดำภูพานนะครับ นี่แม่นี่ดำภูพาน แล้วก็ เลือดของนิวซีแลนด์ไวท์นะครับ แม่เลยออกมาเป็นสีขาวนะครับ วันนี้ผมเอาแม่นี่ไปผสมกับ ไทยสีป่านะครับ ลูกที่ออกมาก็คือเนี่ย มันสิออกมาเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นไทยสีป่าตัวนี้นะครับ มันก็สิมีสามสายเลือดนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนี่ มีสายเลือดดำภูพานนะครับ แล้วก็มีสายเลือดนิวซีแลนด์ อ่า แล้วก็มีสายเลือดของไทยสีป่านะครับ เนาะ กะเหมาะในการนำมาเฮ็ด กระต่ายเนื้อนะครับ สายอีสาน เพราะว่า เนื้อสายอีสานนี่ครับ เขาสิเลือกสีนะครับ เลือกสี คนที่บริโภคนะครับ ต้องการเป็นสีนี้นะครับ ถ้าเป็นสีขาวนี่ทางสายอีสานสิบ่ บ่ค่อยมักปานใดนะครับ เพราะมันเป็นสีขาว เนาะ มันก็มีความรู้สึกว่า คล้ายๆกระต่ายเลี้ยงนั่นนะ นะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วนิวซีแลนด์ไวท์นี่ มันเป็นกระต่ายเนื้อนะครับ ภาคอื่นนี่เขาบ่เขาบ่ เขาบ่สนนะครับ จั่งคือจั่งภาคใต้นี่ เขาสิต้องการสีนี้หลายครับภาคใต้ เพราะมันเป็นสายเนื้ออยู่แล้วนะ นิวซีแลนด์ไวท์นี่เป็นสายเนื้ออยู่แล้ว ให้เนื้อหลายนะครับ เลี้ยงลูกเก่ง คือเขาสามารถไปเฮ็ดเนื้อได้เลยครับแต่ว่าภาคอีสานเฮานี่ อ่า เลือกแหน่สักหน่อยนะครับถ้าเป็นสีนี้ก็โอเคอยู่ นะครับนี่สีดำนี่นี่มีเลือดดำภูพาน ก็โอเคอยู่ถ้าเป็นสีนี้มักหลายนี่ คล้ายๆกระต่ายป่านี่โอ้ยออกมาเป็น บอกกระต่ายป่าเลยว่าซั่นนะ <laughs> เนาะ นี่ คล้ายๆกระต่ายป่านะครับ ชุดนี้ผม อันนี้เป็นชุดที่สองครับที่ผมผลิตออกมานะครับชุดแรกนี่ได้แปดตัวนี่ ไปลงใต้เมิดครับสีนี้ สีนี้ไปขอนแก่นสองนะครับแล้วก็ส่วน ที่เหลือก็ลงใต้เมิดเลยครับ ที่คลิปนั่นแหละที่ว่าเดินทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะไปปัตตานีนะครับ บันดังสตาร์นะครับชุดนั้น ก็ยังบ่ทักไปว่าเป็นยังไงน้อนะครับ <laughs> เพิ่นก็บ่ตอบมาคือกัน นะครับ ก็ผมก็พยายามติดตามนะครับว่าผมส่งให้ผู้ใดแน่แล้วก็ผลผลงานเป็นจั่งใดนะครับรอดบ่เลี้ยงแล้วเป็นจั่งใดนะครับผมก็พยายามติดตามอยู่ กะชุดนี้เอ่อมี มีจองแล้วนะครับนี่ชุดนี้มีจองแล้วมีทั้งอุบลนะครับทั้งอุบลจอง นะครับหายากนะครับ กะที่มา รีวิวก็คือนี่แหละถ้าสมมติว่าได้อ่าสีขาวไปนี่ก็ คือเหมาะอยู่นะครับสีขาวนี่เอาไปเอาไปผสมนะครับ สิเอาไปผสมกับ ดำภูพานนะครับ ที่สมมติว่าเอาแม่นี่ผสมกับ อ่าผู้นี่นะครับเป็นดำภูพานมีเบอร์หูนะบ่แน่มันอาจสิออกมาเป็นดำภูพานหมดเลยนะครับนี่เพราะว่า แม่นี่มันมีเลือดดำภูพานอยู่แล้วนะครับอืม บ่แม่นนิวซีแลนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็นลูกผสมของนิวซีแลนด์กับดำภูพานเพราะฉะนั้นแม่นี่มีเลือดดำภูพานนะครับ เมื่อมาผสมกับตัวนี้บ่แน่นะครับอาจสิกลายเป็นดำภูพานหมดนะครับนี่ <coughs> ส่วนสิเอาไปผสมกับสีปลากับเหมาะนะครับสีนี่เหมาะคือกัน คือพันธุ์นี้มันให้ลูกดกนะครับเลี้ยงลูกเก่งนะครับ <coughs> ก็เหมาะอยู่นะครับ นี่ก็คือออกมานี่สิเป็นสีนี่นะครับชุดนี้มีจองแล้วนะครับ ผู้หนึ่งว่าซั่น สีไปผสมกับสีขาว สีขาวกับดำภูพานเอ่อสีขาวก็เป็นลูกผสมกันครับ นี่อันนี้ก็มีรุดนะครับรุดดำเพราะว่ามันมีมันมีเลือดดำเนาะก็รุดดำออกมา ก็ชุดนี้ตัวนี้สิเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เบิ่งเป็นจั่งใด นะฮะ คลิปนี้ก็มาเอ่อ มา รีวิวให้เบิ่งนะครับแล้วก็ เพื่อตอบคำถามนำครับว่า ได้สีขาวไปนะครับกังวลว่าย้านบ่เป็น ตามที่ต้องการนะครับเพราะว่าภาคอีสานเฮา บ่ต้องการ เอาไปเอาบ่ต้องการเอาสีขาวไปเฮ็ดเนื้อนะครับต้องการสีอื่นนะครับต้องการสีนี้ส่วนมากนะครับเหมาะอีสานเหมาะครับ สายเนื้ออีสานนะครับอืม เอาคลิปนี้อย่ามันโดนโพดนะครับ ต่อไป อ่าคลิปหน้าผมอาจสิเว้าเรื่องอาหารครับเพราะว่า มีคนสงสัยว่าเอาอาหารงัวขุนนี่เลี้ยงได้บ่นะครับผมก็ เลี้ยงครับก็ตั้งแต่ใส่อาหารงัวขุนก็บ่มีท้องเสียนะครับ เพราะว่ามันดีกว่าอาหารหมูครับอาหารหมู อาหารหมูก็ดีอยู่คือโปรตีนสูงครับอาหารอาหารงัวขุนนี่โปรตีนหน่อยนะครับก็เลือก ที่โปรตีนหลายๆแน่นะครับถ้าโปรตีนหลายโพดท้องเสียตายนะครับ เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ